สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้สีเหลือง 2 เส้น สีขาว 2 เส้นค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันนะคะ จากตรงรอยที่พับไว้ก็คือ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปนะคะ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จับเส้นที่ 1 มาเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่ 2 เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่ 3 นะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เส้นที่ 4 สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นที่ 4 ให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ดึงออกไปแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้าย สอดไปทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านขึ้นไป เส้นริบบิ้นที่จะทำต่อมาก็คือเส้นสีเหลือง จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีเหลืองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ต่อมาเส้นที่4ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ พาดทับเส้นสีเหลืองลงไป เส้นสุดท้ายเส้นที่4 พาดทับเส้นที่3ลงไปค่ะ มีทั้งหมด4เส้นนะคะ จับทั้งหมด4เส้นรวบลงมาค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปลายริบบิ้นอยู่ที่นะคะกลีบดอกสีขาว เรานะคะ เราจะหมุนมาที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ค่ะ หมุนมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเป็นเส้นแรกค่ะ นี่ค่ะ หมุน ทำเส้นสีเหลืองที่อยู่ด้านบนก่อนเป็นเส้นแรก เอา3เส้นนี้หลบลงมา ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จากเส้นสีเหลืองพับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นก็ไปทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาว เอา2เส้นนี้หลบมานะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจะทำเส้นสีเหลืองนะคะ เอาสีขาวหลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไปนะคะ พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบที่สวยงามแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ